Connected.
เฮ้ยอยู่ไปเข้าทีเอสมาวะไปดูดิ
เออเออเดี๋ยวกูไปดูให้อ๋อไอ้แก๊งพนมบินไง
มันเข้ามาทำไมวะต้องเปิดไมค์มันดิ
เออเออเดี๋ยวกูเปิดให้เปิดให้เดี๋ยวเปิด
Microphone activated.
คุยไอ้สัตว์ไอ้ขี้แพ้
เอาไอ้สัตว์ถามกูหาพ่อเลยหน้าหีซอยจุ้ยหน้าเหี้ยเลยมึงพังหน้าอย่างกระลาบไปเด็กเด็กเหี้ยมึงจะมาชนะ
พอพอพอคิวพอคิวพอเจเจพอแล้วพอแล้วเจเจพอแล้วคิวคิวพอพอ
เออโอเคเพื่อน
ไม่ต้องด่ามันที่ปล่อยมันไปเดี๋ยวกูเล่นเองไอ้สัตว์เนี่ย M หก ห้าโอสคูมก็มาดิสัตว์กูระดับประเทศพวกมึงแค่จังหวัดวิชาของกูเนี่ยมันต้นตำรับ เก้า X มาแล้วมึงก็ก้มดิสัตว์ล็อกหน้าคุยเลยเดี๋ยวกูตกกระบาลแตกแล้วกูแล้วมาโคตรไวขี้หูขี้ตาแห่ลิ้นกูติดไฟมาเก็บพวกตัวแจกพวกกูเจาะหลบไปพวกกูคือตัวแบกแล้วคนไหนของจริงให้มึงอะจัดมากูมีสีหน้าลิงผู้อีดอกไก่กาไม่ได้คำปัญญาอ่อนที่มึงลงในบาร์จะมึงนอนพักผ่อนนะมึงเลิกเดินยามีดีรามกากสัตว์ที่มึงแรปออกมาพวกกูจอดอ่อนหัดกูเลยเริ่มรำคาญน่าจะวัดระดับกูระดับตำนานกูพิธีใช้ศัพท์กูไม่ได้จับแล้ววางไอ้สัตว์กินน้ำแป๊บกินน้ำแป๊บเฮียกินน้ำแป๊บ มึงเจอ M เซมึงควรจะเลี้ยวนะครับกูด่าแบบกระซิบกูยังเฟี้ยวเลยครับมึงสะกิดส่งซิกูยอมแพ้แล้วครับกูรัวแค่นี้มึงเลยไม่นัดเลยครับแล้วกูไม่อยากโม้ตอนกระทืบพ่อมึงเห็นแม่มึงอยากโม้กูเลยยัดไปข้อหนึ่งเย็ดจนตาเหลือกพ่อแม่มึงดื้อดึงกูเย็ดหีเสื่อมไปถามคนแม่มึงแล้วกูเก้า X แค่มึงจำเอาไว้ถ้าไม่เชื่อลองเช็คแค่มึงจับจองใช้ของแท้ไม่มีปลอมให้มึงดูกันไว้ชอบแอคชอบฟอร์มมึงจะลองกันไหมแล้วตัวไหนจะแรปมึงก็พูดมาดิตัวไหนว่าสุดมึงก็ลงมาดิไอ้สัสว่าทองมึงแพงแต่เอาไปขายได้แค่กิโลเดียวออกตัวมาโคตรจะแรงแต่พอมึงแรปได้แค่ชั่วโมงเดียวใครจะห้าที่เข้ามาเช็คระวังได้เดียงพอโดนแค่บาร์เดียวถ้ามึงได้เจอก็เอ็กมึงควรจะเลี่ยงไม่งั้นได้ตายเชียวไอ้สัตว์ ไอเด็กเชี่ย